สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official บรรยากาศช่วงบ่ายโมง ช่างติดเชิงชายแล้วนะครับ ติดเชิงชาย ช่วงบ่ายๆ เพิ่นก็จะมาใส่สังกะสี น่าจะแล้วอยู่ดอกครับ วันนี้น่าจะเสร็จ นี่ครับ ค่า เสาเพิ่นฝังเลิกอยู่ครับพี่น้อง 1 เมตรนะครับ ลืมว่ามันฝังเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งส่ำใดล่ะ เพียงแอวกะ นี่ครับ เมตรหนึ่ง ฝังเสาเมตรหนึ่ง อุปกรณ์ครบเซต อันนี้ก็มุงหลังคา เพิ่นตีอันเชิงชายแล้วครับ นี่ อันนี้ฝาครอบแพงมาก ฝาครอบแพง โคตรแพง เหลือเหล็กเศษ เชื้อราหมดแล้ว ใส่ครบแล้ว เหลือแต่ติด ครับ มีสองขนาด อันนั้นก็เป็นสีนะครับ เป็นสีเทา เชิงชายไม่มีสีนะครับ แต่ว่าก็สวยมาก อันนี้หลังบ้าน หลังใหญ่แฮง ทีแรกก็บ่ว่าสิหลังใหญ่ปานนี้ ใหญ่จัด ใหญ่จัด ช่างก็ไปกินข้าวแล้วครับ สังกะสีเรา อันนี้ใส่ข้างนอกโชว์สังกะสี สีเทานะครับ เพราะว่าตอนนี้บ่ได้ซีเรียสกับหยังละ หมดค่าทุกอย่าง 190,000 เอ้ย 109,646 บาท แต่ว่าลดลงมาอยู่ประมาณ 109,620 บาท ช่างบอกมาแล้วค่า ถ้าสิเฮ็ดอัน อิหยังก็คือเทพื้น เทคาน 15,000 ค่าช่าง 7,000 แล้วก็ค่าวัสดุอุปกรณ์ประมาณ 7,000 คือกัน แล้วก็ยิง อิหยังก่อนนี่ มองอันนี้ เดี๋ยวมันเนี่ย ฝาเชื้อรารอบบ้านหลังคาประมาณ 8,000 กว่า ค่าช่างอีก 3,000 หมื่นต้นๆ ปิดวงถ้าได้มาลัยเยอะนะครับ ก็จะมาทำในจุดๆ นี้ ถ้าบ่ได้บ่ฮอดกะเฮ็ดตามที่มันมีได้ แต่ว่าเสาฝังเมตรหนึ่งนะครับ ผมลืมบอก ลึกมาก เลิกบักคัก เลิกแฮง เลิกอีหลีอีหลอ เลิกบ่บันยะบันจังนะครับ ฝังลึกมากจริงๆ เสา 4 เมตร ฝังเมตรหนึ่ง อันนี้ที่เห็นก็คือ 3 เมตรนะครับ เมตรหนึ่งส่ำนี่แหละ นี่ ส่ำดัง ดังข้างหน้านี่ 1 เมตร ก็คือมันสูงแฮง เสาสูงมาก ฝังเลิกอีหลี อีกจักหน่อยเราสิเดินทางไปเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับ 286 กิโล 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงฮอด โอ้ย ช่วงบ่ายๆ ก็น่าจะแล้วมื้อนี้แหละครับ คิดว่าถ้าบ่แล้วก็มื้ออื่น จ่ายเบิดแล้วล่ะ บ้านกำลังบักใหญ่ บ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้ จั่งใดก็ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกการติดตาม เราได้หลังคาที่เราต้องการแล้วนะครับ สวยมาก หลังคาแบบเป็นชั้นเป็นชั้นลงซี้นะ ช่างก็ทำได้นะครับ ช่างก็รับงานแถวบ้านนะครับ เพิ่นไปจากบ้านบ่ได้ รับงานแถวบ้านนะครับ โอ้ย ฮ้อน วันนี้ไม่อยากไปทำงานเลย อยากดูจนจบอะ แต่มันก็เฮ็ดหยัง มันก็ต้องไปทำงานคือว่าล่ะ วันนี้ไม่มีแดดนะครับ ก็ยังฝนสิตกอยู่แหละ โอ้ ขอบคุณทุกแรงใจครับ ออกเดินทางเลยทีนี้ เจอกันชัยภูมิครับ พ้อกันชัยภูมิแล้วก็เทวการนาเชือก สารคาม แล้วก็ว่าง 1 วัน มื้อฮือมื้อตื้อก็มาพ้อกันอยู่บ้านกุดหว้าครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ